วิธีทาบกิ่งจากต้นตอครับทุกคน ต้นตอมาแล้วเอารากออกครับทุกคน แต่งรากครับ แต่งรากให้สวย แล้วก็จุ่มน้ำยาเร่งรากครับทุกคน ต่อมา15 นาทีแล้วก็เทใส่ถุงครับปุ๋ยครับใบหญ้าครับ ดินนิดหน่อยครับผสมดิน มัดอย่างดีครับ มัดแล้วเพื่อให้น้ำหล่อเลี้ยงครับ แล้วก็ ตัดแต่งครับตัดแต่งตัวไปทาบกิ่งที่เหมาะสมครับทุกคน ให้เหมาะสมในการปาดครับปาดบางๆครับปาดครับเป็นริมครับ แล้วก็ฝานริมหน่อยนึงครับปลายๆ เห็นไหมครับ แล้วก็ ไปวัดดูครับ วัดดูแล้วก็วัดดูครับ กาดูครับ แล้วก็ปาดครับปาดที่กิ่งต้นพันธุ์นะครับ ทุกคน เพื่อเอาไปทาบครับเอาต้นตอไปทาบครับ จากเมล็ดครับ แล้วก็วัดดูครับกาดูครับ ให้พอดีกันครับทุกคน ให้พอดีกันตัดออกครับให้ริมพอดีกัน ทำเสร็จแล้วเราก็มัดครับ พอรู้ว่าพอดีปุ๊บเห็นไหมครับเราก็มัดด้วยปอเชือกฟางครับปอฟาง ครับผมมัดให้แน่นครับมัดให้แน่นครับไม่ให้น้ำเข้าครับทุกคน เห็นไหมครับประมาณ45 วันครับทุกคน45 วันก็จะมาดูครับว่ารากออกไหมครับ ติดไหมครับ เห็นไหมครับ วิธีทาบกิ่งจากต้นตอ ต้นพันธุ์มะม่วงครับจากเมล็ดครับ นะครับ อันนี้ก็มัดไปหน่อยครับกันหล่นครับทุกคน เสร็จแล้วครับ แล้วก็มัด ที่รากไว้ครับดินครับมันจะหนักครับ อันนี้ก็ปาดไอ้ ท่อน้ำเลี้ยงจากต้นพันธุ์ด้วยนะครับ ทุกคน ตัดด้วยครับตัด